ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะขอแนะนำวิธีการสร้างสไลด์ใหม่นะคะ ในโปรแกรม PowerPoint นะคะงั้นตอนนี้ดิฉันขอเปิดโปรแกรม Microsoft PowerPoint ขึ้นมานะคะ แล้วเราก็จะเข้าไปเลือกนะคะ เมนู New นะคะ ซึ่งการสร้างในรูปแบบนี้จะขอแนะนำเป็นการสร้างเอกสารเปล่าก่อนนะคะ ในการสร้างเอกสารเปล่านี้เบื้องต้นนะคะ ระบบ Microsoft PowerPoint นะคะด้วยโปรแกรมเขาก็จะมีสไลด์1สไลด์ที่จะมี title นะคะ แล้วก็ Subtitle หัวข้อเรื่องเรื่องย่อยไว้ให้เบื้องต้นด้วยนะคะ ฉะนั้นเราก็จะลองจำลองการสร้างนะคะ งานนำเสนอนะคะ หัวข้อเรื่องก็นะคะ จะลองพิมพ์ชื่อ หน่วยงาน ตรงนี้นะคะฉะนั้นในชิ้นงานสไลด์ที่1ก็จะได้นะคะรูปแบบของสไลด์ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ กรณีอยากจะสร้างสไลด์ที่2นะคะก็สามารถทำได้โดยคลิกที่นะคะปุ่ม New Slide นะคะ New Slide คลิกลูกศรลงมานะคะก็สามารถเลือกรูปแบบได้นะคะว่าต้องการ นะคะจะเลือกรูปแบบที่เท่าไหร่นะคะแบบไหนเช่นจะเลือกเป็นในส่วนของ Two Contents นะคะ ก็จะเห็นสไลด์ที่2เกิดขึ้นนะคะ ใส่ข้อความไปนะคะเห็นว่าในส่วนของเทมเพลตที่เราเลือกเมื่อสักครู่นี้นะคะก็จะเป็นรูปแบบที่สามารถคลิกแล้วก็ลิงก์ นะคะไปเปิดวัตถุต่างๆได้นะคะไม่ว่าจะเป็นไอคอน ตารางนะคะแผนภูมิ Smart Art รูปภาพออนไลน์นะคะหรือแทรกวิดีโอได้ด้วยนะคะซึ่งจะอยู่ในกรอบนี้ทั้งหมดนะคะสมมุติว่าดิฉันเลือกที่จะสร้างเป็นแบบ Insert Smart Art Smart Art เป็นตัวหนึ่งนะคะที่ใช้ในด้านอินโฟกราฟิกสวยแล้วก็เยอะแยะมากมายเลยนะคะตัว PowerPoint ก็จะมีให้เลือกนะคะเราจะลองเลือกสักหนึ่ง point แล้วกันนะคะแล้วก็คลิกปุ่มโอเค นะคะก็จะมีกรอบให้นะคะสำเร็จรูปเลยนะคะหรือในส่วนที่2นะคะในส่วนที่2ก็จะคลิกปุ่มลองเพิ่มรูปภาพนะคะออนไลน์นะคะเพิ่มรูปภาพออนไลน์ขึ้นมานะคะเราจะลองพิมพ์เป็นต้นไม้นะคะต้นไม้ นะคะ เราก็สามารถเลือกรูปภาพได้เลย เลือกรูปภาพได้เลยนะคะ นี่เห็นไหมคะแล้วสไลด์ที่2ก็จะเกิดความสวยงามยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้นะคะ เราจะลองไปสร้างนะคะสไลด์ใหม่นะคะสไลด์ที่3นะคะ New สไลด์ที่3นะคะแต่เราจะลองเลือกเป็น นะคะเอกสารหรืองานนำเสนอชิ้นเปล่านะคะ blank นะคะก็จะมีชิ้นงานนะคะลูกเล่นตัวนี้ก็จะเห็นเลยมาลองปรับเปลี่ยนสีพื้นแล้วกันนะคะ ปรับเปลี่ยนสีพื้นตั้งแต่สไลด์ที่1หลักการของ PowerPoint จะทำสไลด์ไหนคลิกสไลด์นั้นค่ะการเปลี่ยนสีพื้นง่ายๆนะคะก็โดยวิธีการ ที่1คือคลิกขวาแล้วเราก็จะเลือก format background ได้นะคะ ก็จะมีรูปแบบของการเลือกเฉดสีให้อันนี้ก็สามารถเลือกรูปแบบได้ตามความต้องการนะคะ หรือ อีกแบบหนึ่งก็คือเราจะมาที่เมนูนะคะ ที่มีสำเร็จรูปให้เราใช้ก็คือเมนู Design นะคะ เมนูนี้จะเป็นพื้นหลังแบบสำเร็จรูปให้เราเลยนะคะพื้นหลังแบบสำเร็จรูปให้เราเลยเทมเพลตต่างๆนะคะแค่ขยับเมาส์ไปก็จะเห็นตัวอย่างแล้วนะคะลองดูนะคะสักหนึ่งตัวนะคะคลิกปุ๊บก็จะทำให้เทมเพลตของเรามีความสวยงามยิ่งขึ้นเลย ตัวนี้ ถ้าหากท่านมาเลือกเทมเพลตนะคะ ดีไซน์ตัวนี้นะคะหรือธีมตัวนี้มันจะทำการเปลี่ยนให้ในรูปแบบสำเร็จรูปทั้งหมดทุกสไลด์นะคะซึ่งต่างกันนะคะกับการเปลี่ยนโดยการคลิกขวา แล้วก็ format background ตรงนี้จะเปลี่ยนสไลด์ที่อยู่ณปัจจุบันแต่ก็สามารถเลือกรูปแบบได้ว่าจะเปลี่ยนทั้งหมดหรือเปลี่ยนเฉพาะตรงนี้ได้นะคะ ก็จะมี คลิกลูกศรลงมาก็จะมี ลูกเล่นของโทนสีให้เลือกอีกมากมายเลยนะคะนี่ก็เป็นวิธีการสร้าง สไลด์ข้อความแล้วเราก็เปลี่ยนสีพื้นหลังได้นะคะเพิ่มเติมต่อมาคือในกรณีที่อยากย้ายตำแหน่ง อยากลบ นะคะการย้ายตำแหน่งวิธีการง่ายๆถ้าเราอยู่ที่มุมมองของนะคะ สไลด์แบบปกติหรือ normal นะคะก็จะสามารถคลิก สไลด์ที่ต้องการเช่นตอนนี้นะคะดิฉันจะคลิกที่สไลด์ที่2แล้วอยากจะย้ายไปสไลด์ที่3ก็คลิกค้างไว้แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนี่ก็เป็นการเคลื่อนย้ายสไลด์นะคะในมิติของมุมมองภาพมุมมองปกติ นะคะ หากต้องการจะลบ สไลด์ที่ไม่ต้องการก็เอาเมาส์มาคลิกขวา แล้วก็มีคำสั่งอะไรคะ delete slide นะคะ หากต้องการจะคัดลอก คลิกขวา นะคะแล้วก็เลือกทำการ duplicate slide เรียบร้อยเลยนะคะก็คือการคัดลอกนะคะคลิกขวา new slide ก็จะสร้างสไลด์ใหม่ขึ้นมาให้นี่คือเมนูของการใช้ง่ายๆเลยนะคะเมนูคลิกขวานะคะหรือคลิกแล้วก็ย้าย นะคะบางคนถนัดใช้ที่แป้นพิมพ์ก็คลิก แล้วกดปุ่ม delete ที่แป้นพิมพ์ก็ได้นะคะ เหมือนกันนะคะการลบการสร้างคลิกขวา New หรือจะมาที่เมนู Home แล้วก็มาคลิกไอคอน New ได้เหมือนกัน จะมีความหลากหลายใช้ที่เครื่องมือก็ได้นะคะ คลิกขวาเมนูลัดก็ได้นะคะ นี่ก็เป็นวิธีการนะคะ สร้างปรับเปลี่ยนพื้นหลัง การเคลื่อนย้าย เพิ่มลบสไลด์นะคะ ในประเด็นนี้ขอแนะนำท่านเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณมากค่ะ